เฮาบ่ว่าเงินทองสินทรัพย์บ่รับเข้าใส่ กระเป๋าบ่ใจสาวได้สาวเอาอย่าเหมือนคนเฮาสมัยใหม่ ครับบัดเดี๋ยวนี้เรื่อง ครับศีลบารมีนะครับน่า รักษาให้มันดีสะอาดพระเจ้าบอกว่ากายใจจะไปลำบากกว่ามาพิพาทกำเขินเพื่อทอดอีแก้วนามาไปได้หน้าท้านาเหินเสียทีเปิดไปเอาเงินรถไปเป็นห้าพันบาทเป็นอีเสียรายเงินทองกินกับอะไรกินหนังกับอะไรกาเพราะเสียย้อนกำลับกำปากเพราะใจเขาขาดศีลธรรมนะพระพุทธองค์ท่านกล่าวจี้ว่าอันนี้เป็นว่าจีกรรมคือว่าจีกับกำปากเนาะครับถ้าปากมันแบบนี้ก็จะว่านะพี่น้องเอ้ยนี่แบบนี้ก็เอากันว่าวุ่นวายนะเออ เลขคำว่าปารมีมาถีค้างควักค้างควันมากันนะคืออยากจะออกจากบ้านละตั้งกูข้างเมียแปงละตั้งบุตรีคนเสนะได้เป็นหมื่นเป็นแสนละแถวปางอ่อนแก้มแรงถ้าบอกกินแหนงแข็งไผ่พอดีสังเวชล้าหุนสมบัติสูงจันไงมานอนเนี่ยรักมาไทยก็พ่อแม่เจ้ามันดานะครับเนี่ยฝ่ายเจ้าพ่อจะออกบวชมาแล้วก็ยังกืดเติงหาอยู่เนี่ยขมะปารมีตาน ครับปัญญาปารมีมุนีตันหูทุกเรื่องเน้ออานิจังเป็นของบัดเตี้ยงมโนเขี้ยมยังไปมาเกิดมีไหนตายก็มีหันนะคนเฮาในวันนี้นะจะได้สลังสังกาบ่เหมือนกับมรณะได้หมู่สถานถึงหมู่ทุกขังเหมือนตามตนทุกทุกคนก็หู้กันอยู่เนาะทุกก็มีกินทุกก็มีกู้ทุกก็มีเปลี่ยนอู้ยามนอนเจ็บเป็นบ่มีขนใจทุกยากไร้บ่มีเข้ามีของทุกลูกเต้าบ่ฟังคำสอนเอาหนังละครเป็นไงกับทุก เออของตุกอยากมีรถยนต์เงินสมองนี้ยังได้ของตุกบกล้าของตุกบกให้ ครับอ่าเปิดขอมาที่ทำนั้นเด้อ รถหมายเลขทะเบียนสามกอไก่ผอพึ่งนะครับ ก็พอผ่าน กอไก่ผอพึ่งเนาะสี่เก้าศูนย์แปด กรุงเทพมหานครแหละ เออเปิดขอขยับไปแล้วแต่บ่ฮื้อง่ายเนาะสุกี้ตอนนี้เนาะครับสามกอไก่ผอพึ่งนะครับผอผาผอผาจะผอพึ่ง ถ้าผลกับผอผานะสี่เก้าศูนย์แปดครับสี่เก้าศูนย์แปดเด้อครับเออเลขนี่งามมาละ ขอขยับรถน้อยเด้อสี่เก้าศูนย์แปด ป่ะวันนี้วันอย่างไรวันเสาร์ ครับป่ะถ้าจะไปเอาอย่ามาเละให้เราให้สี่เก้าศูนย์แปดดิ <laughs> วันนี้มาเละไปเอาสี่เก้าศูนย์แปด ครับขอบคุณเด้อแม่ป้าแม่อาเด้อครับที่มาร่วมกินร่วมทานด้วยกันครับอ่ะพี่ไอเอาเลยวางไหนก็ได้พี่วางตรงไหนก็ได้นะครับเอ่อตอนนี้พระคุณเจ้าเอ่อมาพิจารณาครบละถึงเจ็ดแปดรูปละเนาะ ไอ้รูปเดียวก็